โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน หน้าจอของโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่สองแล้วนะฮะ ที่เราจะมา โชว์ความสามารถกันนะครับ ถุยนะฮะ เป็นการแบบ เหมือนเป็นการที่เอ่อ ไงฮะ คือ เป็นการ ทำให้ดูนะฮะ เป็นเหมือน speed paint นั่นเองนะครับ แต่ไอ้หน้าแฟบๆนี้ผมไม่ได้จะเอามาตัดจะเอาไม่ได้จะเอามาตัดต่อนะ คือเอามาไว้เฉยๆนะครับ เราจะใช้หน้า Brian the ซวยกันนะฮะ โดยที่ รูป ผลงานที่เสร็จแล้วที่ออกมามันจะเป็นอย่างนี้ครับผม โอเคนะฮะ ก็ตามรูปนั่นแหละครับ ก็คือ เราจะทำ speed เหมือน speed paint นะฮะ ให้ได้รูปในตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ได้พูดแล้วนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำกันเสร็จแล้วเนี่ย เอาขึ้นกดอะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นหน้า Brian the Soy นะครับ อ่า เป็นเพจเพจหนึ่งเนี่ย อ่า ดูใกล้ๆนะฮะ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ หรือเปล่า ก็อาจจะมีแบบแปลกๆนิดนึงนะฮะ ก็ ถือว่าโอเคนะฮะ ก็สำหรับใครที่ อยากอยากให้สอนให้ดูว่าทำยังไงก็ สามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะ หรือว่าบอกมาทางเฟซก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวสอนนะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อืม ส่วนภาพพื้นหลังนี้ก็ ต้องหาเอาใน Google นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย